Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTs วันกันอีกเช่นเคยนะ แล้วเราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สับวิทยาจารย์โดยวันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปู่พิษนะ มีเสริมของเรื่องปล่อยซีมาอีกนิดหนึ่งนะครับผม ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปรับชม แต่ก่อนอื่นเลยผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูก นั่นคือร้านเติมเกม PowerPay เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านได้เปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วสำหรับใครเนี่ยที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay นะ ไม่ได้มีแค่ Douluo Dalu มีเกม Tower of Fantasy Genshin Impact อะไรต่างๆมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟรีฟง Free Fire มีหมดเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเติมเกมในราคาถูกๆ ก็แนะนำว่าเป็นร้านเติมเกม PowerPay search ไปใน Facebook ว่า P O W E R P A Y ผู้ติดตามตอนนี้เนี่ยมีประมาณแสนคนแล้วนะในเพจโอ้โหบอกเลยว่าร้านนี้คนใช้บริการเยอะมาก เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรากลับเข้าสู่เนื้อเรื่องกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดู skin ทางด้านของปู่พิษครับผมอ่ะไม่ใช่ skin ดิ เราไปดูวันเวลาก่อนนะปึ๊บวันเวลาเนี่ยจะเป็นวันที่ สิบหก นะครับผม สิบหก ที่จะมาถึงนี้สำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟล่าสุดนะอ่าเป็นเซิร์ฟล่าสุดเอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟล่าสุดดิเป็นเซิร์ฟที่เกมเปิดใหม่ๆเลยนะครับผมแล้วก็ทำการเล่นนะแล้วกิจกรรมปู่พิษเนี่ยก็จะเข้ามาโดยถามว่า login เท่าไหร่ล่ะพี่อ่ะเดี๋ยวผมเทียบให้ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเล่นเซิร์ฟต่างๆนะอย่างเช่นเล่นอยู่ประมาณเจ็ดสิบวันแล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย login ทุกวันเนี่ยสามารถมาดูตรงนี้ได้นะผลงานสิ่งที่น่าประทับใจแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ครับโดยผมคำนวณแล้วปู่พิษเนี่ยจะมาตอนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าวันอ่ะเซิร์ฟเปิดประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าวันแล้วก็จะมีมาแล้วก็ขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอันนี้เรื่องค่อนข้างที่จะสำคัญตู้ตัวละครต่อไปจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันแล้วถ้าเกิดว่าใครเล่นเซิร์ฟที่มันเพิ่งเปิดใหม่ๆเนี่ยจะรู้ดีว่าเวลาตู้ตัวละครเอ้ยไม่ใช่ตู้ตัวละครดิตู้ skin เนื้อเรื่องตัวละครมาแล้วอีกไม่นานนะจะมีตู้ตัวละครมาอย่างแน่นอนอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างเป็นล่าสุดเป็นตัวอะไรอ่ะถังเฉินก็แล้วกันโดยตอนที่ถังเฉินจะมาเนี่ยกิจกรรมถังซานร่างจักรพรรดิย่างเงินคามเนี่ยก็มาก่อนแล้วก็ถังเฉินเนี่ยก็มาภายในสองวันหลังจากที่มีเข้าแบบนั้นนะแล้วก็ได้มีการเลื่อนก็รวมๆแล้วเป็นสามวันห่างจากประมาณ skin เนื้อเรื่องถังซานเนี่ยประมาณสามวันแล้วก็ถ้าเกิดว่าย้อนไปอีกนะอย่างเช่นตู้ตัวละครเสือหลงกันแล้วกันก็ห่างไปประมาณสองวันนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะห่างสองวันถ้าไม่นับถังเฉินนะเพราะว่าถังเฉินเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ตอนแรกเนี่ยมาประมาณสักห่างจาก skin เนื้อเรื่องสองวันแต่ได้มีการย้ายวันนะจากวันจันทร์เป็นวันอังคารก็เลยเป็นสามวันเพราะฉะนั้นแล้วเรามาลุ้นกันว่าป๋อไซซีเนี่ยจะมาวันไหนแต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยที่เราจะได้เห็นหลักๆเลยก็จะเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์เนาะแสดงว่าวันศุกร์เราตัดทิ้งไปเลยอาจจะเป็นวันที่สิบเก้าที่กำลังจะถึงนะวันนี้วันศุกร์ใช่ป่ะสิบหก สิบเจ็ดก็เป็นวันเสาร์สิบแปดก็เป็นวันอาทิตย์แล้วก็สิบเก้าเนี่ยก็เป็นวันจันทร์พอดีเลยนะครับผมอาจจะเป็นปอไซซีหรือว่าเป็นตัวละครอื่นไม่รู้จะหักมุมหรือไม่อันนี้ก็ต้องรอดูนะโดยในเรื่องของปู่พิษเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบไหนเอาตรงๆเลยผมก็แทบจะไม่ได้เล่นกิจกรรมเนื้อเรื่องปู่พิษนะในเซิร์ฟไต้หวันน่ะอ่ะแต่ว่าเข้ามาเซิร์ฟไทยผมเอาแน่นอนครับนี่เลยก็จะเป็น skin ปู่พิษร่างใจเกเรบอกเลยสำหรับใครที่ เป็น main สายปู่พิษแล้วเล่นปู่พิษเป็นประจำเนี่ยโอ้โหมี skin นี้เข้าไปบอกเลยว่าความโหดเพิ่มขึ้นแน่นอนโอ้โหความหล่อเท่ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมเตรียมเพชรกันไว้ด้วยนะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าวัน skin ปู่พิษเนี่ยก็จะเข้ามาและทีนี้แน่นอนเลยว่ามันจะมีการสุ่ม skin ใช่ไหมอันนี้ผมขอพูดล่วงหน้าไว้เลยนะตอนนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนจนมาถึงประมาณห้าสิบครั้งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราจะสุ่ม skin ปู่พิษเนี่ยสายฟรีครับสุ่มได้ประมาณห้าสิบครั้งส่วนที่เหลือเนี่ยคุณก็เอาไปคำนวณเองนะว่ามันจะเสียเท่าไหร่แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันจะออกประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บางคนก็เกลืออาจจะออกเก้าสิบก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ผมไม่เคยการันตีเลยอ่ะแน่พูดไปแล้วบางคนอาจจะหมั่นไส้นะเนี่ยกำหมัดเลย <laughs> เอาล่ะก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมเรื่องการอัปเดต skin ปู่พิษแล้วก็ตู้ตัวละครน่าจะมาในวันที่สิบเก้านี้ไม่แน่ใจจะวันที่สิบเก้าจริงหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่เนี่ยตู้ตัวละครมันมาตอนในวันจันทร์กับวันศุกร์ครับดังนั้นเนี่ยน่าจะมาในวันจันทร์ครับถ้าเกิดว่าไม่มาวันจันทร์แสดงว่าเขาเอาตามโหวตนะบางครั้งเนี่ยโหวตอาจจะโหวตวันที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ goodbye กันไปก่อนแล้วทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch มันทีฟอกูไปสักทีไอ้สัสว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง